ช่างรู้คู่บ้านพามาดูการสร้างบ้านด้วย อี พี ดี มวลเบาปลูกบ้านเติมสุขที่จังหวัดสุรินทร์โดยบริษัทเวลาสมาร์ทโฮมทีมงานสร้างบ้านเย็นกันนะครับ อี พี ดี มวลเบานั้นเป็นวัสดุที่มีความแข็งนุ่มผิวเหนียวแน่นแข็งเนื้อในเป็นวัสดุที่ไม่ลามไฟนะครับนำมาใช้เป็นผนังประกอบด้วย ยู เอ็น สกรูกาว เค บี เก้าหนึ่งศูนย์ เค บี สี่หนึ่งศูนย์ ประกอบเข้ากับแผ่น อี พี ดี เป็นผนังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนจากนั้นก็จะทาด้วยน้ำยา เค บี เก้าสองศูนย์ แล้วก็ฉาบปูนเสริมตะข่าย อันนี้คือส่วนของผนังนะครับ ส่วนหลังคานั้นก็จะใช้แผ่น อี พี ดี หนา สาม นิ้วเป็นฉนวนกันความร้อนจากหลังคาเข้าสู่บ้าน เท่ากับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นการสร้างโดยใช้ฉนวนกันความร้อน อี พี ดี มวลเบาทั้งหลังคาและผนัง เมื่อฉาบปูนนะครับ เมื่อติดตั้งฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถยึดเจาะก่อแขวนได้ตามปกติ เพื่อให้ได้บ้านเย็นนะครับ เป็นบ้านที่เย็นประหยัดพลังงานอยู่ได้ยาวนานกว่า สองร้อย ปี สนใจก็ติดต่อได้ที่ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนาน ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ไลน์ แอดสัญชัยครับ